เยจิตตัง สัญญเมสันติ โมคันติมาระพันธนา ผู้ใดรู้จักระวังจิตผู้นั้นจะพ้นบ่วงแห่งมาร ครับก็ธรรมะสวัสดีไปยังญาติธรรมพี่น้องท่านผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ว่าด้วยเรื่อง ข้อสรุป การพิสูจน์และก็ท่าทีปฏิบัติต่อเรื่องชาติหน้า ถ้าพูดถึงเรื่องชาติก่อนชาติหน้านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ เป็นคำถามที่คนสนใจกันมากนะครับ แล้วก็เป็นข้อกังวลค้างคาใจ ของคนทั่วๆไป เพราะเป็นความลับของชีวิต ที่ซ่อนอยู่ในอวิชชา จึงเห็นควรกล่าวสรุปไว้ในที่นี้ โดยเฉพาะแง่ที่ว่า มีจริงหรือไม่ แล้วก็จะพิสูจน์ได้อย่างไร ในเรื่องของชาติหน้า เราก็มาดูว่าพระพุทธเจ้าตรัสหรือว่าหลักธรรมคำสอนใน พระพุทธศาสนามีมาว่าอย่างไรนะครับข้อที่หนึ่ง ตามคำสอนในพุทธศาสนา เมื่อว่าตามหลักฐานในคัมภีร์ ง่ายๆก็แปลตามตัวอักษรเลยก็ตอบว่า สิ่งเหล่านี้มี ตอบได้เลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มี เรื่องชาติหน้ามี 2. การพิสูจน์เรื่องนี้ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่อาจแสดงให้เห็นประจักษ์แก่ผู้ไม่รู้ไม่ว่าในทางบวกหรือในทางลบ คือ ไม่ว่าในแง่ว่ามีหรือในแง่ที่ไม่มี มันเป็นไปได้เพียงขั้นเชื่อนะครับเชื่อว่ามี หรือเชื่อว่าไม่มี เพราะว่าทั้งผู้เชื่อและผู้ไม่เชื่อหรือว่าผู้ที่ พยายามจะพิสูจน์ในเรื่องนี้ว่ามี และผู้พยายามจะพิสูจน์ว่าไม่มีเหมือนกันเนี่ย ต่างก็ไม่รู้ที่มาที่ไปแห่งชีวิต ไม่รู้ว่าตน หรือของผู้อื่น ต่างก็มืดมนต่ออดีต และรู้ไกลออกไปไม่ถึง คือไปไม่ถึงแม้เพียงการ เกิดในครั้งนี้ในคราวนี้ของตัวเราเอง แม้แต่ชีวิตตัวเอง ที่เป็นอยู่เป็นไปอยู่ในขณะนี้เราก็ยังไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นอนาคตแม้แต่เพียงว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ข้อนี้จึงบอกว่าการพิสูจน์เรื่องนี้มันไม่มีที่สิ้นสุด ข้อที่3ถ้าจะพิสูจน์ หลักมันก็มีอยู่ว่าสิ่งที่เห็น ก็ต้องดูด้วยตา สิ่งที่ได้ยินมันก็ต้องฟังด้วยหู สิ่งที่ลิ้ม สิ่งที่รู้รสมันก็ต้องชิมด้วยลิ้น เหล่านี้เป็นต้น สิ่งที่เห็นมันจะใช้หู10หูร้อยหูพันหู แล้วก็ใช้ลิ้น10ลิ้นร้อยลิ้นพันลิ้นรวมกัน มันก็พิสูจน์สิ่งที่เห็นไม่ได้นะครับ ต่อให้มีหู10หูลิ้น10ลิ้นแต่ก็ไม่สามารถ ที่จะเห็นได้มองเห็นได้ พิสูจน์ไม่ได้ หรือสิ่งที่เราได้ยินอยู่นะ มันจะใช้ตาถึงพันตา ใช้จมูกร้อยพันจมูกรวมกัน มันก็พิสูจน์ในเรื่องสิ่งที่ได้ยินไม่ได้ หรือในสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยิน แต่ต่างระดับคลื่นต่างความถี่ มันก็สื่อสารกันไม่รู้เรื่องไม่รู้กัน บางอย่างที่สัตว์หรือว่าแมวมองเห็น บางอย่างที่แมวมองเห็น10ตาร้อยตาพันตาของคนรวมกัน ก็อาจจะไม่สามารถเห็นได้ หรือบางอย่างที่ค้างคาวได้ยิน10หูคนรวมกันก็ไม่ได้ยิน เหล่านี้เป็นต้น ในแง่ที่หนึ่ง การตายการเกิดเป็นประสบการณ์ของชีวิตโดย ตรง หรือแคบลงมามันก็เป็น ปรากฏการณ์ของจิต จิตซึ่งต้องพิสูจน์ด้วยชีวิตหรือตัวจิตเอง ก็คือต้องตายเองนั่นแหละครับ การพิสูจน์มันจึงควรจะเป็นไปในแนวทางดังต่อไปนี้นะครับ 1. พิสูจน์ด้วยจิต จิตก็คือท่านต้องใช้จิตที่เป็นสมาธิแน่วแน่ ถึงที่สุด แต่ถ้าไม่ยอมทำตามวิธีนี้ หรือกว่าว่าที่เห็นในสมาธินั้นอาจจะเป็นการ เกิดนิมิตหรือว่าเอานิมิตมาหลอกตัวเอง เราก็ลองเลื่อนไปดูขึ้นไปสู่วิธีอื่นต่อไปที่ข้อที่2ก็พิสูจน์ด้วยชีวิตเลย ตั้งแต่เกิดมาในคราวนี้นะครับคนที่ได้ยินได้ฟังยังอยู่กันอยู่นะ ก็ยังไม่เคยมีใครตายใช่ไหมครับ ดังนั้น จะรู้ว่าเกิดหรือไม่ ก็ต้องพิสูจน์ด้วยการตาย ของคนคนหนึ่งหรือว่าของใครคนนั้นก็คือของใครของมัน แต่โดยวิธีนี้นะพิสูจน์ด้วยชีวิตมันก็ไม่มีใครกล้าไม่มีใครยอมทดลอง ต่อมาข้อที่3ในเมื่อไม่ยอมพิสูจน์ด้วยชีวิต มันก็ได้เพียงแต่แสดง หลักฐานพยาน ชี้แจงเหตุผล อย่างเช่นว่าหาตัวอย่างมา หาคนระลึกชาติได้แล้วก็มาพูดมาคุยมาสอบสวนในกรณีต่างๆเหล่านี้ หรือแสดงเหตุแสดงผลโดยการหาความจริงอื่นมาเปรียบเทียบมาเทียบเคียง ในเรื่องอย่างวิสัยแห่งการเห็นการได้ยิน ที่ขึ้นต่อระบบคลื่นและความถี่ ดังได้กล่าวมาแล้ว มันก็จะช่วยเห็นว่าน่าเชื่อ เชื่อบ้างหรือว่าเชื่อมากขึ้น ซึ่งรวมอยู่ในขั้นตอนของความเชื่อเท่านั้นนะครับ การพิสูจน์ข้อที่4ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ หรือจะพยายามพิสูจน์ให้กันและกันดูได้แค่ไหนก็ตาม สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครหนีพ้นก็คือทุกคนจะต้องเกี่ยวข้อง และเป็นที่สืบต่อไปของชีวิตข้างหน้าที่เชื่อหรือไม่เชื่อว่ามีนั้นด้วยก็คือ ชีวิตขณะนี้ที่มีอยู่แล้วในขณะนี้ ที่จะต้องปฏิบัติต่อมันอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อมันเป็นเช่นนี้สิ่งที่ควรเอาใจใส่ให้มากๆ จึงได้แก่ชีวิตในปัจจุบัน ชีวิตในปัจจุบันนะครับ และสำหรับพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนธรรมเป็นศาสนาแห่งการประพฤติปฏิบัติ สิ่งที่เป็นจุดสนใจกว่า และเป็นที่สนใจจริงแท้ก็จึงได้แก่ การปฏิบัติต่อชีวิตที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ว่าจะดำเนินเดินชีวิตที่กำลังเป็นไป อยู่นี้อย่างไร จะใช้ชีวิตที่มีอยู่แล้วนี้อย่างไร เพื่อให้เป็นชีวิตที่เป็นอยู่อย่างดี และเพื่อให้ชีวิตข้างหน้า ถ้ามี ก็มั่นใจได้ว่าจะสืบต่อออกไปเป็นชีวิตที่ดีที่งามที่สมบูรณ์ด้วย ดังนั้นสิ่งที่ควรกล่าวถึง จึงได้แก่ตั้งข้อสังเกต และข้อเสนอแนะในทางปฏิบัติ ดังต่อไปนี้นะครับ ในบาลีชั้นเดิมคือพระสูตรทั้งหลายกล่าวบรรยายเรื่องชาติก่อนชาติหน้า นรกสวรรค์อันนี้ไว้น้อยมากโดยมากท่านเพียงเอ่ยถึงหรือกล่าวถึงเท่านั้นแสดงถึงอัตราส่วน ของการใช้ความสนใจในเรื่องนี้ว่ามีเพียงเล็กน้อย ในเมื่อเทียบเคียงกับคำสอนที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันหรือข้อปฏิบัติจำพวกศีลสมาธิและปัญญาหรือว่าไตรสิกขา บาลีเมื่อกล่าวถึงผลร้ายของการทำความชั่วหรือกรรมชั่ว และอานิสงส์ของการทำความดีหรือกรรมดี ถ้ากล่าวถึงการไปเกิดในนรกหรือสวรรค์ ก็มักจะได้กล่าวไว้ต่อท้ายๆผลที่จะประสบในชีวิตนี้ โดยกล่าวถึงผลในชีวิตนี้ บางส่วนบางข้อ พอกล่าวไปแล้วก็จะจบลงด้วยคำว่า เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ ภายหลังมรณะ ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ถ้าทำบาป หรือเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้าทำบุญ ข้อสังเกตในเรื่องนี้มีอยู่สองอย่างก็คือในประการแรก ท่านถือเอาผลในชีวิตปัจจุบันเป็นสำคัญ และแยกแยะอย่างชี้ชัดเป็นอย่างๆลงไป ส่วนผล หลังความตาย โลกหลังความตาย กล่าวเพียงปิดท้ายไว้ให้ครบรายการเป็นการปิดท้าย ประการที่สองการตรัสถึงผลดีผลร้ายเหล่านั้น เป็นไปในลักษณะแสดงข้อเท็จจริง เกี่ยวกับความเป็นไปตามเหตุปัจจัย ก็คือผลที่จะเกิดขึ้นเองตามเหตุ ไม่ต้องวอนหลัง เป็นเรื่องของการรู้ไว้ให้เกิดความมั่นใจเท่านั้น ถึงไม่ตั้งความปรารถนา มันเป็นเหตุปัจจัยมันก็ย่อมเป็นไปเช่นนั้น ถ้าพูดถึงสำหรับคนที่เขาไม่เชื่อ ในเมื่อยังได้เพียงแค่เชื่อคือเชื่อว่าไม่มี ก็ยังไม่รู้แจ้งประจักษ์จริงก็ย่อมไม่อาจปฏิเสธความสงสัยในส่วนลึกแห่งจิตใจของตนได้โดยเด็ดขาด คนเหล่านี้เมื่อเรี่ยวแรงความมัวเมาในวัยหนุ่มวัยสาวเสื่อมไปแล้ว ถูกชราครอบงำแล้ว ความหวาดหวั่น กลัวต่อโลกหน้าก็มักได้ช่องแสดงตัว ซึ่งเมื่อไม่ได้เตรียมตัวไว้ดี ไม่ได้เตรียมความดีไว้ก็จะต้องมีทุกข์มาก ดังนั้นเพื่อความมั่นใจถึงแม้คนที่ไม่เชื่อก็ควรทำดีเอาไว้ จะมีหรือว่าไม่มีก็มั่นใจสบายใจและโปร่งโล่งใจ ทีนี้มาดูสำหรับคนที่เชื่อ คนที่เชื่อ ก็พึงให้ความเชื่อนั้นอิงหลักความเชื่อที่เป็นเหตุปัจจัยอย่างแท้จริง ก็คือมองเห็นผลในชาติหน้าว่าสืบต่อไปจากคุณภาพของจิตใจ ให้มองผลในชาติหน้าว่าสืบต่อไปจากคุณภาพของจิตใจ ที่ได้สร้างขึ้นไว้แล้วในชาตินี้ แล้วเน้นที่การทำกรรมดีในปัจจุบัน เพื่อสร้างเสริมคุณภาพของ จิตคุณภาพของชีวิตที่ดีงาม เพื่อให้ชีวิตที่สืบต่อไปข้างหน้าเป็นชีวิตที่ดีที่งามด้วย การเน้นในแง่นี้ จะทำให้การเกี่ยวข้องกับชาติหน้าหรือการหวังผลในชาติหน้า เป็นไปในรูปแบบของความมั่นใจโดยอาศัยปัจจุบันเป็นรากฐาน และการหวังผลชาติหน้านั้น ยิ่งจะทำให้เอาใจใส่ความสำคัญแก่ชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมากขึ้น โดยไม่เสียหลักการที่ว่า ถึงจะยุ่งเกี่ยวกับชาติหน้าอย่างไร ก็อย่าไปให้ความสำคัญกว่าชาติที่เป็นอยู่ในขณะนี้ และจะได้ไม่เน้นการทำกรรมดีแบบการลงทุน เพื่อแสวงหาผลกำไรในชาติต่อไป ความเชื่อต่อชาติหน้านั้น ควรจะเป็นเรื่องที่ช่วยให้เลิกหรือให้บรรเทาอาการพึ่งพาอาศัย อำนาจดลบันดาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลึกลับภายนอกด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นตัว เพราะการเชื่อเรื่องชาติหน้า หมายถึงการเชื่อในเรื่องกรรมดีที่ตนกระทำความมั่นใจที่ผลที่จะได้รับ ถึงด้วยการทำความดีที่เป็นเหตุปัจจัย และการที่จะต้องก้าวหน้า เจริญสูงขึ้นไปในสังสารวัฏนั้น ส่วนการรอคอยหวังพึ่งอำนาจภายนอกดลบันดาล มันจะย่อมเป็นการทำตัวให้อ่อนแอลงอ่อนแอลง และเป็นการกดจมตัวเองให้ถอยลงหรือล้าหลังห่างออกไปในสังสารวัฏ ถ้าหากผู้ใดถลำตัวหวังพึ่งอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลึกลับซับซ้อนเหล่านั้นไปบ้างแล้ว ก็ต้องรีบถอนตัวถอยตัวออกมา สร้างเรี่ยวสร้างแรงกำลังของตนเองขึ้นใหม่โดยเร็ว ทีนี้สำหรับผู้เชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ก็จะต้องพยายามก้าวไป หรือให้ได้รับการสอนให้ก้าวไปจนถึงขั้นเว้นการทำความชั่ว มาทำความดี โดยไม่ต้องขึ้นต่อความเชื่อหรือความไม่เชื่อนั่นเลย ก็คือทำดีได้โดยไม่ต้องหวังผลในชาติหน้าหรือว่าถึงแม้ไม่เชื่อว่ามีชาติหน้าก็จะไม่ทำความชั่ว ทำความผิดใดๆ ผลขั้นนี้ ทำให้เกิดขึ้นได้โดย 1. การฝึกอบรม กุศลฉันทะ หรือธรรมฉันทะ กุศลฉันทะธรรมฉันทะ ให้กล้าแข็ง ให้เกิดคุณธรรม ทำให้เกิดความฝักใฝ่ในธรรมรักความดีความงาม ต้องการความประณีตหมดจด มุ่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างบรรลุอุดมสภาวะของมัน 2. สร้างความใฝ่รัก ในปิติสุขอันประณีตลึกซึ้งภายใน และให้ความใฝ่ปิติสุขประณีตหรือการได้ประสบปิติสุขประณีตนั้น เป็นเครื่องป้องกันการทำความชั่ว และหนุนการทำความดีในตัวของมันเอง ทั้งนี้ เพราะการที่จะได้รับปีติสุขประณีตนั้นมันก็ย่อมเป็นเงื่อนไขอยู่ในตัวว่าต้องเว้นทุจริตประกอบสุจริต และการได้ปีติสุขประณีตนั้นแล้วก็จะเป็นแรงหน่วงเหนี่ยว ไม่ให้หลงไหลไปในกามารมณ์ ถึงขั้นที่จะประกอบกรรมชั่วร้ายได้ อย่างไรก็ตามสำหรับปีติสุขประณีตขั้นโลกิยะ อาจจะต้องระมัดระวัง ที่จะไม่ให้ติดเพลิดเพลินมากเกินไปจนเสียงานหรือหยุดความเจริญก้าวหน้า 3. การฝึกอบรมจิตปัญญาให้เจริญถึงขั้นที่จะเป็นอยู่ได้ด้วยปัญญา หรือดำเนินชีวิตด้วยปัญญา คือมีความรู้เท่าทันสภาวะของโลกและชีวิต รู้ธรรมดาแห่งสังขาร พอที่จะทำให้จิตใจให้เป็นอิสระได้บ้างพอสมควร ไม่หลงไหลใคร่หลงติดอามิสหรือกามวัตถุถึงกับว่าจะไปทำความชั่วความร้าย มองชีวิตจิตใจของมนุษย์อื่นสัตว์อื่นด้วยความเข้าใจ อย่างเห็นทุกข์สุขและความต้องการของเขา พอที่จะทำให้คิดในทางที่เกื้อกูล ช่วยเหลือด้วยกรุณา ไม่มีใจโน้มน้อมไปในทางที่จะเบียดเบียนผู้อื่น ข้อนี้นับเป็นขั้นบันไดแห่งการดำเนินชีวิตของท่านผู้ได้เข้าถึงโลกุตตรธรรม ซึ่งมีโลกุตตรสัมมาทิฏฐิได้เกิดขึ้นแล้ว หรืออย่างน้อย ก็เป็นขั้นของผู้ดำเนินชีวิตตามแนวปฏิบัติเพื่อเข้าถึงโลกุตตรธรรมนั้น ถ้าแม้ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นอยู่ด้วยปัญญาอย่างแท้จริง ก็เป็นอยู่ด้วยศรัทธาที่เป็นบุพภาคของปัญญานั้นคือ ศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญาและเป็นไปเพื่อปัญญา ซึ่งเชื่อในวิถีแห่งการดำเนินชีวิตด้วยปัญญา มั่นใจในชีวิตที่เป็นอิสระด้วยปัญญานั้น ว่าเป็นชีวิตที่ดีงามประเสริฐสุด และพยายามดำเนินปฏิปทา แห่งการเป็นอยู่ด้วยปัญญาที่ประกอบด้วยกรุณานั้นด้วยตนเอง ความจริงหลักปฏิบัติทั้ง3ข้อนี้มันเกี่ยวเนื่องกัน ใช้ประกอบเสริมกันได้โดยเฉพาะข้อที่1ต้องใช้ในการทำความดีความงามทุกสิ่งอย่าง จึงเป็นที่อาศัยของข้อที่2และ3ตามมาด้วย ถ้าปฏิบัติได้ตามหลัก3ข้อนี้ ความเชื่อเรื่องผลกรรมในชาติหน้า ก็จะเป็นเพียงส่วนช่วยเสริมขยายความมั่นใจ ในการเว้นชั่วทำดีให้มั่นคง แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นสำหรับบางคน แต่ไม่ถึงกับว่าเป็นตัวตัดสินเด็ดขาดว่าถ้าเขาจะไม่ได้รับผลในชาติหน้าแล้ว เขาจะไม่ยอมทำความดีเลย ถ้าอ่อนแอเกินไป ไม่สามารถฝึกคนหรือฝึกตน ให้ปฏิบัติตามหลัก3ข้อนี้ได้ ก็ใช้ความเชื่อต่อผลกรรมในชาติหน้าเป็นเหตุจูงใจ ให้เว้นชั่วทำดี ก็ยังดีกว่าปล่อยให้ชีวิตดำเนินกันไปอย่างหลงไหล ในการเสพเสวยกามวัตถุ มุ่งแต่แสวงหาอามิสมาปลนเปลือตน ซึ่งมีแต่จะทำให้การเบียดเบียนและความชั่วร้ายนานาระบาดแพร่หลาย นำชีวิตและนำสังคม ไปสู่หายนะโดยถ่ายเดียว และถึงอย่างไร ความเชื่อผลกรรมในชาติหน้า ก็จัดเข้าในโลกิยสัมมาทิฏฐิ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อให้ก้าวหน้าไปในทางที่ดีงามได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าพูดในเรื่องผลกรรมตามในแห่งจุลกรรมวิภังคสูตร เมื่อเราทำความเข้าใจกันอย่างนี้แล้วก็จะได้นำเอาพุทธพจน์ บางบทบางแห่งที่สำคัญที่ได้กล่าวถึงผลกรรม ซึ่งสืบเนื่องจากปัจจุบันเลยไปถึงภพหน้าชาติหน้า ตามที่ปรากฏในจุลกรรมวิภังคสูตรมาแสดงไว้ สรุปใจความได้ดังต่อไปนี้นะครับ ดูก่อนมานพสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นที่กำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ทั้งหลายให้สามและประณีต สตรีหรือบุรุษผู้มักทำปาณาติบาตเป็นคนเหี้ยมโหด หมกมุ่นอยู่ในการประหัตประหารไร้เมตตาการุณ ด้วยกรรมนั้น ซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่สุดแล้วตายไป ย่อมก็ถึงอบายทุคติวินิบาตนรก หรือมิฉะนั้นถ้าหากมาสู่ความเป็นมนุษย์ จะเกิดหน้าที่ใดๆในภายหลัง ก็จะเกิดเป็นคนมีอายุสั้น สตรีหรือบุรุษผู้ละเว้นปาณาติบาตมีเมตตาการุณ มักเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ด้วยกรรมนั้น ซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้วตายไป ย่อมก็ถึงสุคติโลกสวรรค์ หรือมิฉะนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์ จะเกิดหน้าที่ใดๆในภายหลัง ก็จะเป็นคนที่มีอายุยืน สตรีหรือบุรุษผู้มีนิสัยชอบเบียดเบียนทำร้ายสัตว์ทั้งหลาย ด้วยมือไม้ศาสตรา ด้วยกรรมนั้น ซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้วตายไป ย่อมก็ถึงอบายทุคติวินิบาตนรก หรือมิฉะนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์จะเกิดณที่ใดๆในภายหลัง ก็จะเป็นคนมีโรคมากหรือว่าเป็นคนขี้โรค สตรีหรือบุรุษ ผู้ไม่มีนิสัยชอบเบียดเบียนทำร้ายสัตว์ทั้งหลาย โดยกรรมนั้นซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่สุดแล้วตายไป ย่อมก็ถึงสุคติโลกสวรรค์หรือมิฉะนั้นหากกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์ จะเกิดหน้าที่ใดๆในภายหลังก็จะเป็นคนมีโรคน้อยก็คือมีสุขภาพดี สตรีหรือบุรุษเป็นคนมักโกรธเครียดแค้นง่าย ใครว่ากล่าวนิดหน่อยก็ขัดใจพลุ่งพล่านพยาบาท แสดงความเคร่งเครียดให้ปรากฏด้วยกรรมนั้น ซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้วตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก หรือมิฉะนั้น หากมาสู่ความเป็นมนุษย์ จะเกิดณที่ใดๆในภายหลัง ก็จะเป็นคนที่มีผิวพรรณทรามไม่สวยไม่งาม สตรีหรือบุรุษเป็นผู้ไม่มักโกรธด้วยกรรมนั้น ซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้วตายไป ย่อมก็ถึงสุคติโลกสวรรค์ หรือมิฉะนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์ จะเกิดหน้าที่ใดๆในภายหลังก็จะเป็นคนน่าเลื่อมใส มีรูปร่างท่าทาง จวนใจน่านิยม สตรีหรือบุรุษผู้มีใจริษยา คนอื่นได้ลาภได้รับความเคารพนับถือกราบไหว้บูชาก็ไม่สบายใจทนไม่ได้ ด้วยกรรมนั้นซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้วตายไป ย่อมก็ถึงอบายทุคติวินิบาตนรก หรือมิฉะนั้น หากมาสู่ความเป็นมนุษย์จะเกิดณที่ใดๆในภายหลัง ก็จะเป็นคนมีศักดาน้อยคือต่ำต้อยด้อยอำนาจวาสนา สตรีหรือบุรุษผู้มีใจไม่ริษยาด้วยกรรมนั้น ซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้วตายไป ย่อมก็ถึงสุคติโลกสวรรค์หรือมิฉะนั้น หากมาสู่ความเป็นมนุษย์จะเกิดหน้าที่ใดๆในภายหลัง ก็จะเป็นคนมีศักดามากมีเดชมีอำนาจมีบุญมีบารมีมีวาสนามาก สตรีหรือบุรุษผู้ไม่บำเพ็ญทาน ไม่ให้ปันข้าวน้ำผ้านุ่งห่มเหล่านี้ ด้วยกรรมนั้น ซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้วตายไป ย่อมก็ถึงอบายทุคติวินิบาตนรก หรือมิฉะนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์ จะเกิดณที่ใดๆในภายหลังก็จะเป็นคนมีโภคะน้อย หรือว่ายากจน สตรีหรือบุรุษผู้บำเพ็ญทาน ให้ปันข้าวน้ำผ้านุ่งผ้าห่ม เหล่านี้เป็นต้นด้วยกรรมนั้นซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้วตายไป ย่อมก็ถึงสุคติโลกสวรรค์ หรือมิฉะนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์จะเกิดณที่ใดๆในภายหลัง ก็จะเป็นคนมีโภคะมาก สตรีหรือบุรุษ ผู้เป็นคนแข็งกระด้างเย่อหยิ่งชอบดูถูกคน ไม่เคารพนับถือ ไม่กราบไหว้ไม่แสดงความเอื้อเฟื้อแก่ผู้ที่สมควรได้รับการปฏิบัติเช่นนั้น ด้วยกรรมนั้น ซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้วตายไป ย่อมก็ถึงอบายทุคติวินิบาตนรก หรือมิฉะนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์ จะเกิดณที่ใดๆในภายหลัง ก็จะเป็นคนมีตระกูลต่ำสตรีหรือบุรุษผู้ไม่เป็นคนแข็งกระด้างไม่เย่อหยิ่งแสดงความเคารพนับถือกราบไหว้เอื้อเฟื้อ แก่ผู้ที่สมควรได้รับการปฏิบัติเช่นนั้น ด้วยกรรมนั้น ซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้วตายไป ย่อมก็ถึงสุคติโลกสวรรค์ หรือมิฉะนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์ จะเกิดณที่ใดๆในภายหลัง ก็จะเป็นคนมีตระกูลสูง สตรีหรือบุรุษผู้ไม่เข้าหาไม่สอบถามสมณะหรือพราหมณ์ว่าอะไรดีอะไรชั่ว อะไรมีโทษไม่มีโทษอะไรควรปฏิบัติ อะไรไม่ควรปฏิบัติ อะไรเมื่อทำแล้วจะเป็นไปเพื่อโทษทุกข์ อะไรเมื่อทำจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขชั่วกาลนาน ด้วยกรรมนั้นซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่สุดแล้วตายไป ย่อมก็ถึงอบายทุคติวินิบาตนรก หรือไม่เช่นนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์จะเกิดหน้าที่ใดๆในภายหลัง ก็จะเป็นคนมีปัญญาทราม สตรีหรือบุรุษ ผู้รู้จักเข้าหาสอบถามสมณะหรือพราหมณ์ รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วเหล่านี้ ด้วยกรรมอันนั้นซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้วตายไป ย่อมก็ถึงสุคติโลกสวรรค์ หรือมิฉะนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์ จะเกิดณที่ใดๆในภายหลังก็จะเป็นคนที่มีปัญญามาก นี้จะเห็นได้ว่าในพระสูตรนี้แม้จะกล่าวถึงผลที่จะประสบในชีวิตข้างหน้า แต่ก็เน้นที่การกระทำในปัจจุบันเป็นหลัก โดยเฉพาะการกระทำที่มีลักษณะเป็นความประพฤติปฏิบัติอย่างเป็นประจำเป็นส่วนแห่งการดำเนินเดินชีวิตชนิดที่จะสร้างสมคุณภาพของจิตใจ ปรุงแต่งลักษณะนิสัยของบุคลิกภาพได้ และเป็นเหตุปัจจัยโดยตรงแก่ผลจำเพาะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ไม่ใช่ว่าเป็นอานิสงส์ที่ฟุ้งเฟ้อ ชนิดที่ว่าทำกรรมดีอะไรเพียงครั้งเดียว เช่นให้ทานครั้งหนึ่งมันก็มีผลมากมายมหาศาลไม่มีขอบเขตจำกัด จะหวังจะเป็นอะไรจะปรารถนาได้อะไรก็ได้ก็เป็นอย่างนั้นทั้งหมด ซึ่งถ้าเน้นกันมาก ก็จะทำให้คนมุ่งแต่จะ ทำบุญกุศลแบบฝากเงินในธนาคารฝากไว้เฉยๆ แล้วก็ไปนั่งรอนอนรอรับดอกเบี้ย หรือว่าแบบคนเล่นลอตเตอรี่คือหวังผลที่ลงทุนทีหนึ่งหวังผลที่เป็นกำไรมากมายมหาศาล หลายร้อยหลายล้านหลาย หมื่นหลายแสนเท่าอย่างเนี้ย แล้วก็ละเลยไม่ใส่ใจกรรมดีชนิดที่เป็นความประพฤติปฏิบัติทั่วไป แล้วก็การดำเนินชีวิตที่ดีงามในประจำวัน อย่างที่ตรัสไว้ในพระสูตรนี้นะครับ รวมความว่าสาระของจุลกรรมวิภังคสูตรนี้ก็ยังคงยืนหลักสำคัญที่ว่า หลักการสำคัญที่ว่าการนึกถึงผลกรรม ที่จะได้ประสบในชีวิตภพหน้า พึงเป็นไปในลักษณะของความเชื่อมั่น หรือความมั่นใจ โดยอาศัยกรรมคือคุณภาพของจิตใจและคุณภาพแห่งความประพฤติ ที่ตนเองมีอยู่ในปัจจุบันนี้เอง และการได้รับผลที่มันห่างไกลไปเบื้องหน้านั้น มันก็มีลักษณะที่สืบทอดต่อเนื่องออกไป อย่างมีความสัมพันธ์กันได้ตามแนวทางแห่งเหตุปัจจัย หลักสำหรับวินิจฉัยในเรื่องนี้อาจพูดง่ายๆสั้นๆในแนวหนึ่งว่า ความเชื่อที่ถูกต้องเกี่ยวกับผลกรรมในชาติหน้า มันจะต้องเป็นความ